สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการไหนอะไรกันเลยนะครับวันนี้ผมอยู่กับคุณอโนกับใครก็ไม่รู้นะครับนะ เขาอยู่ดีเขาก็โผล่หัวหน้ามานะคะ ใช่ไหมครับ ก็นะครับเอ้ยไม่แนะนำตัวเองเลยนะโอเคนะช่างครับปล่อยเขาไปครับ วันนี้นะครับผมจะมา
น่าจะมัน
จัดตารางทัวร์นาเมนต์ PB นะครับ พรุ่งนี้นะครับวันศุกร์เอ้ยไม่ใช่ดิวันศุกร์ เป็นวันเสาร์นะครับวันเสาร์เวลาเดี๋ยวบอกเองให้มาห้อง ชักผมนะครับดูก่อนนะ ชื่อว่าอะไรดีครับ เอ้าช่วยคิดหน่อยดิ
ชื่อว่าอะไร
ทัวร์นาเมนต์ PB อ้าวไปเขียนยิ
ทัวร์นาเมนต์มันสุดยอด
PB เว้ย
ไป ทัวร์นาเมนต์ PB
part หนึ่ง
ไฟเตอร์
P.1 Fighter ไม่ใช่แวนการ์ดนะครับ มั่ว แล้วก็
เซนโดไอจิ
ไอ้นี่มันบ้าการ์ตูนครับ
โหมึงถือเรื่องคนเดียวไม่ได้
ผมไม่เคยบ้าการ์ตูนนะฮะคือ เดี๋ยวนี้นะครับผมก็ไม่ค่อยดูแวนการ์ดเท่าไหร่นะคะดูประมาณ1,000 กว่ารอบเองครับ The Arrow Game
ตอนนี้ก็ต้องฝึกสีมือสีหีอุ้ย สีมือสีมือ
นะฮะเขาก็ชอบ
มันไปอยู่ไส้ละเนาะ
ใส่แล้วเนาะเอา double เอาแบบนี้ดีกว่านะ
จุจุ
แล้วก็เกมต้องคิดค้นครับแล้วก็ไปกันเลยกด save แคชแบบเวอร์กับรอชัวดีนะฮะแล้วจากนั้นก็ไปที่ไหนอะ
อุ้ยโดนระเบิด
ที่ล็อกเหรอ
นี่
จำไม่ได้ละ ไม่ได้ค่อยใช้นานแล้วนะครับ ชิปชิปชิป อยู่นี่ โอเคเดี๋ยวผมขอไปเอาชื่อก่อนนะครับ ชื่อของตัวอ่านนี้ไม่เกี่ยวนะ ค่าแข่งขัน PB ได้มาแค่นี้ แต่ก็ มีแค่นี้ครับ
แล้วเดี๋ยวก็ไปแล้ว
ไปละไปไหน กลับบ้านไปนอนแล้วเหรอ
อะไร
นอนแล้วเหรอ
ไม่ได้กลับเว้ย เฮ้ยไม่นอนยังไม่นอน
อ๋อนึกว่าไปนอน ชึบ เฮ้ยไปเขียนผิด ครับ ก็มากันต่อนะครับเมื่อกี้ผมแค่ไปอาบน้ำนิดนึง นะฮะ
จะบอกทำไมล่ะ
เนาะนะครับพอเราได้ครบแล้วกี่คนวะเนี่ย5 คนเอ้ยหรือเปล่าวะ4ครับ เนาะ แล้วไป
รู้ไหมครับ
บักแอดเลยครับ ก็พอเสร็จแล้ว
ตอนนี้ก็ฝึกลูกซองอยู่นะครับ
พอได้แล้วเราก็ไปที่ บาเก็ต อ่านไม่ออกนะ
จะเลิกแล้วขอให้จบเนี่ย
นะครับก็ จะยังไม่ start the tournament นะฮะ เรายังไม่สตาร์ทนะ What คิด
เหรอ
ครั้งที่1แป๊บครับ
มันคงจะไม่หลุดตอน <laughs> ที่เล่นนะครับ
อ๋อครับครั้งที่2ครับ ครั้งที่3ครับ
วิซองเงิน
ครั้งที่4ครับ
ไอครั้งที่1ที่2ที่3นี่ก็คืออะไร
แล้วก็ครั้งที่5ครับเป็นการแบบสลับคนนะ
แบบรอแบบรอแบบ
แบล็กเก็ตไปสู่แบล็กเก็ตแล้วครับ ตอนนี้นะครับผมเจอแล้วนะครับ คุณเป็นผู้โชคดีครับคุณกัน13เจอกับ
อ๋อพี่กัน้
ห องตายครับแล้วจากนั้นก็คุณวิวนะคะ51254842เจอกับคุณนามนะครับ
จริงวะ
ตาย เรายังไม่สตาร์ท
แล้วถ้าเกิดเขาไม่ว่างอะ
ทัวร์นาเมนต์นะไม่ว่างก็
แล้วถ้าเกิดพี่หนามว่าไม่ว่างอะ
คุณก็แพ้ครับ แล้วคนที่อยู่ก็จะได้แชมป์ปฐมไปที่50ไปแบบชิวๆครับ
เกี่ยวอะไรวะ เราก็ต้องชนะดิ ถ้าพี่ลูกหนามไม่อยู่อะ
ก็ผ่านไปอย่างชิวๆก็จะให้คุณกัน แล้วก็ไม่พูดดีกว่านะฮะมันเป็นคำไม่สุภาพนะครับ ก็พอแข่งเสร็จคุณก็ต้องมาเจอกับ512548อะไรเนี่ยนะ พอจากนั้นพอเสร็จแล้วครับ คุณก็จะได้รับ รางวัลนะครับแล้วแต่ผมจะให้นะถ้าโดนเกณฑ์แตกก็ พิจารณาตัวเองด้วยนะครับเพราะผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ นะถ้าอาจจะนานหน่อยประมาณ1 ปี 2 ปีก็
อุ้ยบินบิน
ทำใจไปครับ นะ แต่จะมีรอบทัวร์นาเมนต์แบบชิงแชมป์แจ็คพอตนะครับแต่ตอนนี้ก็มีแค่4 คนเองนะ ไม่รู้จะจับไปทำไมครับ
ใช่
เนาะ แล้วก็ สำหรับผมมาคุณโลก็ขอบอกลาไปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ